ทำไมเดินนิดเดินหน่อยทำอะไรนิดอะไรหน่อยถึงเหนื่อยแล้วนะคะ จริงๆก็มีสาเหตุนะคะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ผู้ป่วยไตหลายๆท่านนะคะ มักจะบ่นเหมือนๆกันเลยว่าทำไมเดินนิดเดินหน่อยทำอะไรนิดอะไรหน่อยถึงเหนื่อยแล้วนะคะ จริงๆก็มีสาเหตุนะคะ ได้จากหลายสาเหตุเลย อย่างแรกก็คือมีภาวะโลหิตจางจากไตเสื่อมโดยปกตินะคะไตของเราจะสร้างฮอร์โมนอิเล็กโทรโพยตินไปกระตุ้นไขกระดูกของเราให้มีการสร้างเม็ดเลือดแดงออกมาค่ะ พอไตเราเสื่อมเยอะๆนะคะ การสร้างฮอร์โมนตัวนี้ก็จะลดลงไปด้วยทำให้เม็ดเลือดแดงน้อย การขนส่งออกซิเจนก็จะไม่เพียงพอค่ะ ร่างกายก็เลยเหนื่อยง่ายอ่อนเพลีย บางคนใจสั่นเวียนศีรษะได้ค่ะ สองก็คือของเสียค้างอยู่ในร่างกาย ไตขับของเสียได้ไม่ดีนะคะ พวกของเสียอย่างยูเรียครีเอตินินนะคะ ของเสียพวกนี้เวลาที่ค้างอยู่ในร่างกายมากๆ ก็จะทำให้เรารู้สึกอ่อนเพลีย ปวดเมื่อยตามร่างกาย เบื่ออาหารคลื่นไส้ได้ค่ะ สามก็คือภาวะน้ำเกินแล้วก็เกลือแร่นะคะ ผิดปกติ ไตทำงานไม่ดี การกำจัดพวกน้ำแล้วก็เกลือส่วนเกินออกจากร่างกายก็ทำได้ไม่ดีไปด้วย หลายคนเลยตัวบวมขึ้นนะคะ บางคนก็ถึงขั้นว่าน้ำท่วมปอดเลย พอน้ำท่วมปอดเราก็หายใจได้ลำบาก ทำให้เราเหนื่อยง่ายขึ้นค่ะ และความไม่สมดุลของเกลือแร่ อย่างเช่น โพแทสเซียม แคลเซียม ฟอสฟอรัส ก็รบกวนการทำงานของหัวใจแล้วก็กล้ามเนื้อด้วยค่ะ สี่ หัวใจของเราทำงานหนักขึ้น คนที่เป็นโรคไตนะคะ หลายท่านมักจะมีความดันโลหิตสูงร่วมด้วย พอความดันโลหิตสูงหัวใจเราก็ต้องสูบฉีดเลือดแรงขึ้น พอความดันโลหิตสูงหัวใจของเราก็ต้องสูบฉีดเลือดแรงขึ้น อยู่ตลอดเวลาจนอาจจะเกิดเป็นภาวะหัวใจโตได้ เลยทำให้เรานะคะ ยิ่งเหนื่อย แนะนำนะคะ ดูแลตัวเองเบื้องต้นด้วยการติดตามค่าเลือดตามนัด ดูแลอาหารลดหวานมันเค็ม ดื่มน้ำนะคะ ตามที่คุณหมอแนะนำในคนที่ต้องจำกัดน้ำดื่ม หากมีอาการเหนื่อยมาก หอบ เจ็บหน้าอกหรือบวมมาก ควรรีบไปโรงพยาบาลทันทีค่ะ และหากใครนะคะต้องการตัวช่วยเสริมในการดูแลไต หรือกำลังมองหาตัวช่วยอยู่ ก็อยากจะแนะนำยูมิตัวนี้นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่นำเข้าจากอเมริกา และผ่านการรับรองจากอย.ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้ว ยูมิก็มีสารฟูคอยแดนที่สกัดจากสาหร่ายสีน้ำตาล ซึ่งมีงานวิจัยนะคะว่ามีส่วนช่วยต้านการอักเสบ แล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ที่เสื่อมสภาพให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ที่ช่วยบำรุงและก็ฟื้นฟูไตให้กลับมาแข็งแรงขึ้น ให้กลับมาแข็งแรงกำจัดของเสียได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากใครสนใจยูมิตัวนี้สามารถทักเข้ามาสอบถาม หากใครสนใจยูมินะคะ หากสนใจยูมิต้องการสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลสามารถทักเข้ามาได้เลยนะคะ